สวัสดีครับ ผมนาย Te Kritsada คิววันนี้จะมาทำใบงานที่10การควบคุมการจ่ายวัสดุนะครับ
เอายังมา
อันนี้คือ ladder คร่าวๆนะครับ ที่เขียนเอาไว้ เข้า CX Drive Designer นะครับ อันนี้คือที่กำหนดเอาไว้นะครับ กดไปที่ Choose Test นะครับ แล้วกดไปที่ Start รอสักครู่ครับ อันนี้ครับ เริ่มต้นวัสดุมีอยู่เต็มถังนะครับ กด S1 on รถสามารถเข้าไปเติมวัสดุได้ที่ L1 on นะครับ รถยังไม่มาเติม S2 off มีรถเข้ามาเติมวัสดุ S2 on L2 on และ L1 off เพื่อบอกให้รู้ว่ามีรถ S2 on นะครับ เพื่อบอกให้มีรถกำลังเข้ามาเติมอยู่ ระบบเริ่มปล่อยวัสดุจนกว่าวัสดุในถังลดลง S1 off วาล์ว M1 นะครับ ตรงนี้ on เติมวัสดุลงในถัง เมื่อวัสดุลงในถัง S1 on วาล์ว K1 ก็จะ off นะครับ M1 ก็จะ off วัสดุเต็มรถแล้ว S2 off ระบบก็จะหยุดการจ่าย L1 on นะครับ เพื่อให้คันใหม่เข้ามาเติมต่อไป เนี่ยครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ